ค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 16 ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ ขายในราคาไร่ละ 600,000 บาทค่ะตำบลโคกเชือกอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่คือที่ดินของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินของเราซึ่งปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ นี่นะคะที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ 60 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราจะ กว้างติดถนนประมาณ 150 เมตรค่ะ การเดินทางนะคะของเรานะคะ อยู่ห่างจากถนน4เลนเส้นบรรณาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลง 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากอำเภอแก่งคอย 3 กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง 1 กิโลเมตรค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมตรงนู้นกันต่อนะคะไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ดินของเราปลูกต้นไม้ไว้นะคะ จะเป็นต้นหูกระจงนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นหูกระจงสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมเรื่อยๆนะคะ ของเรานะคะวิวจะเห็นวิวเขานะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อากาศดีค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปามีแล้วค่ะ พร้อมเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็การเดินทางแปลงนี้จะสะดวกสบายนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในแปลงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ ฝั่งนี้นะคะจะปลูกมันไว้ แล้วก็ฝั่งนี้จะปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ ถนนจะเป็นลักษณะเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เข้าไปหาท้ายแปลงเลยค่ะ ถนนของเราอยู่ในที่ของเรานะคะ ส่วนด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่เลยถนนอยู่ในที่ ฝั่งนี้ปลูกมันสำปะหลัง ฝั่งนี้ต้นหูกระจงค่ะ ที่ดินนะคะจำนวน 16 ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ ขายในราคาไร่ละ 600,000 บาทตำบลโคกเชือกอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ วิวสวยๆนะคะ อยู่ใกล้นาค่ะ ไฟฟ้าก็มีนะคะ น้ำประปามีหมด มองเห็นวิวเขา มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ แปลงนี้ที่ดินสวยๆค่ะ อันนี้เราอยู่ให้ชมวิวกันก่อนนะคะ นี่เลยวิวของเราเห็นไหมคะ จะเห็นภูเขา ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนานะคะ ธรรมชาติมากเลย มีเพื่อนบ้านค่ะ เห็นไหมไฟฟ้ามีจริงๆค่ะ ไม่โกหกนะคะ ว่ามีไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวหาว่าเราโกหก แปลงนี้สะดวกสบายค่ะ อยู่ห่างจากอำเภอแก่งคอยเข้ามาถึงแปลง 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากถนนซีเลนเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้ากว้างติดถนนนะคะ 60 เมตร ส่วนด้านหลัง 150 เมตรค่ะ ที่ดินจำนวน 16 ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละ 600,000 บาท ตำบลโคกเชือก อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ยังไงฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ การเดินทางนะคะ จากถนนมิตรภาพมาถึงแปลงนะคะเดี๋ยวปูบอกใหม่นะคะ ปูบอกผิดนะคะ 2 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงนะคะ 3 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็4เลนเส้นนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลง 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะบอกตำบลใหม่นะคะ อันนี้ตำบลตาลเดี่ยวนะคะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหรือเรียกว่าหมู่บ้านโคกเชือดนะคะ ขอโทษทีค่ะบอกรายละเอียดผิดนะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 16 ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ ขายในราคาไร่ละ 600,000 บาทค่ะ ยังไงสนใจติดต่อหาปูได้นะคะ 092-491-4374 แล้วก็ ฝาก add ไลน์รบกวนแบบว่าอยากติดต่อปูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ